เชอรี่จัง
แดดร้อนนะครับผม บ่ายเก้เก้ เก้ล่วงหาจะมองกินอันตัว นี่แม่แม่จะมาหา อาบน้ำคอย อาบน้ำคอย เก็บคิ้วเขียนตาแต่เมื่อวาน บนเร็วบนสาดขึ้นบนเร็ว บนบนเปื่อยเนี่ยบนตักบนสูง บน บนตัก ตัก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 บนสูง สูงเออสูง เออ สูง สูงสูงเออสาดไป เออสาดไปสาดไป สาดไปมันทั่ว ผมเชอรี่แม่แม่มาหานะครับแม่เพชร จะเริ่มกันจัดผลไม้เลยนะครับผม ยี่สิบชุดนะครับ คุณแม่เพชรรัตน์นะครับผม
จ้าเหลืออีกบ่ไกลแล้วครับอีกประมาณยี่สิบโลก็ฮอดแล้ว
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
จ้าจ้า
อยู่ไหน
แป๊บแป๊บแป๊บ ชุดเพิ่งได้ สิบ
บ้านน้องสิงห์เลยไปบ้านน้อง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นนี่ใจเย็นใจเย็น
แต่ ก็
วันนี้แม่เพชรเหมาแล้วลูกแม่เพชรเหมาแล้วอ่าจัดไปเลยจัดไปเลยกี่ชุดวันเนี้ย
สาม ถ้าสามสิบ สามสิบเชอรี่ก็ไม่ต้องไลฟ์เลยนอนเลยวันนี้
<laughs> จะได้นอนไวๆเนาะเชอรี่เนาะ
<laughs> หมด วันละสามสิบชุด
ไปเลย
แป๊บรอแป๊บได้กินยาวๆสบายๆเลย
วันละสามสิบสาม
<laughs>
เอาไปใส่กล้วยเขาหน่อย
พลอย
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง
แต่เขาก็ยกแต่แขนดูนาฬิกาไม่ได้ใส่นาฬิกาก็ยกแต่แขนดูนาฬิกาอยู่นั่นเนี่ย แต่ตัวจริงสวยกว่า ตัวจริงสวยกว่าเพราะลี่คนสวย เดี๋ยวลี่คนสวยอยู่แล้วนะลูก ชอบหน้าเขาอ่ะ สูงมาก สูงมาก เป็นคนสวยอ่ะชอบหน้าเขาอ่ะ หูเอออะไรรักหมดเลย ใช่ สมส่วน เชอรี่หน้าตาสวยอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงสวยนะเนี่ย
เย็นสบาย ช้างแบบทอดมา
เลยแหละ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนใหญ่กินเงียบเลยนะคนสวยอ่ะ
ถ้า นิ่งเลย
สวยจริงยอมรับเลยนะ
ทีนี้เริ่มเลือกแล้วเลือกอะไรอร่อยอร่อย
ว่าช่วงสูงตัวใหญ่มาก
แบบเลย ไม่อยากจะเจอคนสวยเลยสวยจริง เราไม่ได้เลี้ยงเรายังรักเลย
เลือกกินข้าวโพดก่อน
ที่จริงเคยมาเห็นช้างทำเชอรี่ใหญ่
นี่ดนตรีอยู่ที่วัดใช่ไหมแม่
ว่าถังถังถังใหญ่ก็สู้เชอรี่ไม่ได้
จริงปะ
ไอ้
แต่ถังมันเจ็ด
ถังมัน
ตันไม่ใช่หรอ
ไอ้ถังมันแนว
ห้าห้าห้า
อ้วนตัน
คนอ้วนอ่ะ
ใช่คนอ้วนเลยอ่ะไอ้เพชร
แต่นี่เขาสูงเขาใหญ่
ไม่รู้สิพี่ความสึกถังถังยาว
ไม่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 
คอมันสามเมตรกว่านะไอ้ค่ะ
ถังถังแบบคือเขาเขาเขาไม่สมส่วนอ่ะคือแบบถ้าเป็นคนก็อ้วนเตี้ย
ถังสาวอ้วนเหรอ
ๆแต่หน้าเชอรี่อะสวย
แต่เจอรี่เนี่ยถ้าเป็นคนก็ง่ายๆเลยนะเปรียบเลยหุ่นหนูเลย
หน้าสวยอภัสราเนี่ยอภัสราอยู่
แบบคือสูงอ่ะแบบเหมือนจะเป็นผู้ชายอ่ะ
แล้วสูงใหญ่
อ่าสูง
โอ้ถ้ามีงาน
มาก
ใหญ่อ่ะ
นี่คือ ผักไอ้พายเลยนะถ้ามีงานเนี่ย
หน้าก็หน้าเหมือน
หน้าใหญ่มาก
คือตาเยิ้มอยู่นะแม่เพชรเหมาให้หน่อยตาเยิ้ม
<laughs>
ตาเยิ้มเลยตาเยิ้มเลย
อิ่มไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็กินได้
จิ๊บจิ๊บเนาะเชอรี่บอกโอ้ยยังมีอีกไหม
แต่บ้านลี่เลยเล็กหนูเลยนะ
ยังมีอีกสักกระมังไหม
ลี่ตัวใหญ่ ใช่ไหมลี่
นี่อะต้องกินวันละสามสี่ร้อยโล
ใช่ตามน้ำหนักตัวนะ
สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักช้าง
แม่แม่
ใหญ่เข้าไป
ขนาดหมายังขายาวเลย
นมใหญ่กว่าแม่อีก ช้างคือไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เนาะ สัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ตอนนี้ง่วงแล้ว อันนี้เริ่มง่วงแล้ว นี่บอกพี่เริ่มอิ่มแล้ว อิ่มยัง
คนสุรินทร์นี่ก็ดีนะ
แก้มยุ้ยเลย
มีสัตว์เลี้ยงเป็นช้าง
พี่ต่ายพี่ต่ายคนนี้ชื่ออะไรนะ
ไอ้แบร์
นั่นแหละ
นี่ไอ้แบร์
นะคนสุรินทร์นี่โชคดีเนาะมีสัตว์เลี้ยงเป็นช้าง จริงเนาะ
แต่ใหญ่มาก
เออสัตว์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาเรียกว่าไม่มีคนมีบุญ
คนไม่มีก็ไปสรรหาซื้อ คนไม่มีก็ไปซื้อก็ไปสรรหาซื้อ
ได้เลี้ยงช้าง
ดูดิที่ไปซื้อมาวันนี้ตัวพายทองคำอ่ะโอ้หล่อนะ
มีที่ไหนจะได้เลี้ยงช้างนะ
ไม่รู้หล่อในเฟซเราไม่รู้นะแบบมันมันโพสต์มามันหล่อในเฟซมันหล่อพายทองคำอยู่บ้านพี่อุ่น เรา เรา ก็เผื่อต่อรองนะ
เฟิร์นต้องจะเป็นลมแล้วอ่ะ จริงๆนะ ให้อีกสามที
อ่าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีแค่นั้นแหละ
เพราะว่าก็ตรง ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้
แม่เขารักช้างก็ดูเขาก็นั่งยิ้มแบบช้างดูเลยแม่เขารักช้าง อยู่ไหนเขาก็ไป
เฟิร์นไม่รู้ว่าบ้านเชอรี่อยู่ตรงนี้พี่เพชร
อืม
ฮะ
เฟิร์นไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมีช้าง
อ๋อเหรอ อืมผ่านบ่อยสิ
โอ้ยผ่าน บางทีลูกมาเฟิร์นก็มาส่งลูกขึ้นสนามบินเนี่ย ก็กลับ
ตอนที่สังผ่านก็มาเลย
เฟิร์นไม่รู้ว่านี่
มาหาเชอรี่เลยเชอรี่อยู่นี่เลยอืม
อืม
มันเคี้ยวเด้ กัดงวงได้ไหม มันเคี้ยวเชอรี่เด้
ไป ไปบ้านของเขา
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปแห่
อยู่ท่าลาดใช่ไหม
นะไปแล้วขอจับมือหน่อย
ภูผาเขาไปแห่
จับมือแม่หน่อยเร็วให้ตา
ได้ไหมคะโอ้ขอบคุณนะคะ
ไปทางไหนแม่
ขอบคุณคุณแม่ชรัตน์นะครับ
ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรง
บ๊ายบายไม่ต้องเลี้ยวแม่ตรงเลย
เลยจะตึกไปทางเข้าตรงโน้นเลยเนาะแล้วค่อยกลับรถ
ไปทาง ทางโอ้ยข้ามสะพานไปเลย ข้ามสะพานไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยว
ไม่เป็นไรแล้วกลับรถเหรอคะไม่ต้องกลับ
แล้วก็จะไปกลับรถ
โบกโบกโบนบายบายแม่แม่ก็แล้วนู่นแม่แม่
บ๊ายบายกันบ๊ายบาย
โบนทางนู่นแม่แม่กวักกวักแล้วบายบาย
ไปอะไรกับ
บาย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  ไม่กลับแล้วขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับผม
ไว้เจอกัน
คุณแม่มากๆ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้พ่อควาย
ขอบคุณครับผม
น้อยหวัดดีนะ
ดีครับผมสวัสดีครับ
นิ่งเลย
นิ่งเลย
มาเร็วบ๊ายบายกันแล้ว
เข้าไปแล้วน่าจืดเลย
อะไรอ่ะ
อุ้ยเอ็นดูอ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ มา
<laughs>
ใหม่นะ
หน้าเศร้าเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
เอาไว้มาใหม่นะ
แล้วจะแกงในไลน์
ดูนี่ โอ้นิ่ง
ทำหน้าเศร้าเลยนะ
อืม
ทำหน้าเศร้าเลย
อืม
ทำหน้าเศร้าเลยบ๊ายบาย คนสวย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปไหนต่อนะ
อ่า
ค่ะ
จ้าจ้า
ไว้
กันทราช
มาใหม่ปีละครั้ง
อืม กลับแล้วครับผม กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย
โยกแล้วโยกแล้ว
<laughs> เกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่แหละเสานู่นนะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ